รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร ที่นัดไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ นั่งเฝ้าเพ้อชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้บอนสีอยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร ที่นัดไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ นั่งเฝ้าเพ้อชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย โอ้ยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ Good morning สวัสดียามเช้านะคะ พร้อมเสียงไก่ขัน ประชันกันทั้ง <coughs> บ้านซ้ายบ้านขวาค่ะ ประชันเสียงกัน เอกอีเอกเอกโอ้ยดังดีจัง บนอากาศก็เครื่องบินบินกันให้ว่อน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหานะคะ หกห้า นะ ถ้าจำวันไม่ผิด <laughs> โอ้ย กระถางสองใบ ร้องเพลงรอค่ะ รอเจ้าบอนสีค่ะ รอรอเจ้าบอนสีนะคะ คุณครูน้ำใจสั่งบอนสี สั่งซื้อบอนสีมาจากคุณครูโบค่ะ คุณครูโบค่ะ เขาครูโบส่งมาแล้วค่ะ ส่งมาตั้งแต่วันศุกร์เนาะ อยู่ต่างจังหวัด เออครูยังไม่รู้เลยเนี่ยจังหวัดอะไร <laughs> โทร โทรสั่งเขา คุยกับเขาเป็นดิบเป็นดีนะ แต่ไม่ได้ถามจังหวัดว่าหนูอยู่จังหวัดอะไร เดี๋ยวค่อยดูที่ที่ตะกร้าที่เขาส่งมาก็แล้วกันนะคะ เขาก็คงจะ เอ่อเขียนที่อยู่เขานั่นแหละนะ ที่อยู่ของคนส่งคนรับ เอาละค่ะ โอ้โห ครูก็ถ่ายแต่กระถางเนี่ยแหละนะ อืม รำคาญแย่เลย ร้องเพลงรอแล้วค่ะ บอนสีค่ะ ครูจะอัปเดตบอนสีกลุ่มนี้นะคะ ครูก็ย้ายหลวงราชเสน่หามารอ รอน้องใหม่ค่ะ รอน้องใหม่ นะคะ กระถางพร้อมดินพร้อม แต่ บอนสียังไม่พร้อมยังมาไม่ถึงค่ะ ไม่ทราบว่าวันอาทิตย์เนี่ย เจ้าหน้าที่ ไปรษณีย์เขาจะมาส่งไหม ถ้ามาส่งคุณครูก็พร้อมที่จะปลูกนะคะ นะคะ หลวงราชหลวงราชรออยู่นะคะหลวงราช หลวงราชคุณครูก็ได้แค่นี้แหละค่ะย้ายจากมุมนู่นมาอยู่มุมนี้ <laughs> ย้ายไปเรื่อยๆนะคะไม่งั้นไม่มีงานทำ นี่ก็ย้ายต้นนี้มาอยู่ทางนี้อีก นะคะอันนี้ก็อะไรนะ อะไรก็ไม่รู้อะ สีสีไม่ค่อยนั่นเลยแต่ดีใจที่เขาออกใบใหม่มานะคะ เดี๋ยวก็ได้ลุ้นใบใหม่กันเนี่ย เราก็จะลุ้นใบใหม่กันคงจะสวยกว่าใบแรกใบนี้ไม่ค่อยสวย นะคะกัดสีไม่เจ๋งเลย นะ เขามาอย่างนั้นล่ะค่ะ ครูมาปลูกก็สีก็ยังไม่จัดจ้านนะคะ แต่อันนี้จัดจ้านค่ะ นะคะ นกกระทาใช่ไหมเอ่ย เนี่ยได้สองใบแล้วค่ะ สองก้านสองใบ นะคะ กัดสีน่าดูเลย นะเนี่ยนี่ใบนี้ออกใหม่ นะคะ ใบออกใหม่ใบยังนิ่มๆอยู่เลย นะคะเนี่ยแต่ก็ใหญ่นะนี่ใบแรก ใบแรกที่ที่ได้ นะคะอันนี้ก็เกิดจากการเพาะ เพาะหัวนะคะ เพาะหัว แล้วก็ออกมาหนึ่งใบอันนี้ก็เป็นใบที่สองใบที่สามรออยู่นะคะ อัปเดตลูกไม้ป่าก้านดำค่ะย้ายกลับมาที่เดิมอีกแล้วค่ะ ย้ายกลับมามุมนี้ที่เดิมอีกแล้วเพราะว่าเอาไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเจอแดดค่ะแดดเปรี้ยงมากเลยสองวันนี้ หลังจากฝนตก สามสี่วันติดติดกันเขาก็งามดูงามดีอะค่ะแต่พอ สองวันต่อมาแดดเปรี้ยงเลย เขาก็เลยเหี่ยวเฉาไปอีกครูก็กลัวเขาจะเฉามากกว่านี้ก็เลยย้ายมาอยู่ที่เดิมตรงนี้ร่มดีค่ะ นะคะ เอามาอยู่เบียดกับนางเอกของครูอีกแล้ว นางเอกของครู นี่นะคะ ออกใบใหม่ ที่เห็นเป็นใบเล็กๆนะคะ บัดนี้เข้าใบใหญ่แล้วนี่ไงคะ สีสันจัดจ้านเลยค่ะ นะคะนางเอกของครูได้หลายใบแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ได้สี่ใบสี่ก้าน นะคะ นางเอกของครู ก็ยังสวยงามเหมือนเดิม นกกระทา นกกระทาของคุณครูก็ยังไว้ที่เดิม นะคะ นี่คือใบใหม่ ใบที่ออกใหม่ล่าสุด นะคะ นะใบใหญ่นะคะ ยาวด้วยหน้าใบเขายาวยาว หน้าใบยาวจังเลย นะคะ ก็สวยดีอะ เนาะนกกระทา อันนี้ก็อะไรล่ะ น้องๆนางเอก <laughs> ช้างเผือก ช้างเผือกใบบัวเนาะ เพราะเขาจะเหมือนกับนางเอกของครู ประเภทเดียวกัน ช้างเผือกใบบัว นะคะ น่าจะใช่นะ คุณครูพูดไม่ผิดนะคะ ถ้าพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆหน่อยค่ะ คุณครูอยากคุยด้วยนะคะ การคอมเมนต์มาก็เหมือนกับครูมีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนคุย มีเพื่อนพูด งั้นคุณครูก็พูดอยู่คนเดียว นะคะ พูดอยู่คนเดียว มันก็ ไม่สนุกอะค่ะ ไม่สนุกอะค่ะ อันนี้ อมพระพรา นะคะ ใบใหม่ล่าสุด อัปเดตใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะคะ ใหญ่กว่าเพื่อนเลย อมพระพรา หนุมานอมพระพราหรือเปล่า แต่เห็นน้องที่เขาส่งบอนมานะคะ เขาเขียนว่าอมพระพราครูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอมพระพรา เป็นหนุมานหรือเปล่าคะ ปลูกไปงั้นแหละ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องกับเขาหรอก พยายามส่องดูในช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขาทั้งขายทั้งปลูกเองไว้โชว์อะไรอย่างเงี้ย ครูก็พยายามจำจำ แต่บางทีก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะ ตามภาษาคนแก่ นะคะ อ้าวนางไหมค่ะ คอยืดคอยาว นางไหมของครู คอยืดคอยาวนะจ๊ะ ค่ะ เป็นกะเหรี่ยงคอยาวไปเลย แต่ก็เป็น บอนสีที่สวย กัดใบสวยเนาะ ก็ได้สองใบเหมือนเดิม นางรู้สึกจะหวง หวงใบเนาะ ไม่ยอมออกเลยค่ะเนี่ย ก็ได้สองก้านสองใบมาซื้อมายังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะ นะคะ ทั้งทั้งที่ ดินที่ครูปลูกก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ต้นอื่นเนี่ยเขาออก เนี่ย เนี่ยเขาก็ออกให้อีกหนึ่งใบ นะคะ สวยงาม สวยงาม อ่ามาดูนี่ มัคควาน มัคควานก็สวยงาม ครูลุ้นใบนี้อะค่ะ นี่นะคะ เออใบนี้สิ ใบนี้สวยที่สุด นะคะ มัคควาน มัคควานรังสรรค์เหรอ ที่ครูเห็นของคนอื่นนะเขาใบใหญ่สวย แต่คุณครูซื้อมาตั้งแต่เบบีอะนะ ก็ต้องอดทนรอต่อไปเป็นปีนะครูว่า เขาถึงจะต้นโตขึ้นนะคะใบใหญ่ มาดูชายชนสุดรักสุดเลิฟ ใบนี้หลบไปก่อนชายชนชายชนอัปเดต อัปเดตชายชน โอ้โห ใบเขาก็ใหญ่ โตวันโตคืนเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ใบใหม่เนี่ยใบใหม่ ที่เราลุ้นกันตั้งแต่ เล็กๆนะคะ กัดสีสวยเลย กัดสีสวยเลยเนี่ยครูเอาไม้มาค้ำ มาบังบดบังรัศมี อ้าว ดูชัดๆคนอื่นเขามีกันเยอะแยะเขาไม่ตื่นเต้นหรอกค่ะ แต่คุณครูมีอยู่กระถางเดียวคุณครูตื่นเต้นซะไม่มีอ่ะ นะคะตามประสาคนที่ไม่เคยเลี้ยงบอนสีนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นะคะออกมาทีละใบนี่โอ้ย ลุ้นลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นยิ่งกว่าลุ้นลอตเตอรี่อีกนะ <laughs> เชื่อไหมล่ะครูลุ้นบอนสีแต่ละใบที่ออกมาเนี่ย ครูลุ้นยิ่งกว่าลอตเตอรี่อีก ลอตเตอรี่ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละซื้อมาก็ทิ้งไว้ อ่า โอเคนี่นี่นี่ ครูก็ตื่นเต้นกับใบนี้เหมือนกัน ทำไมเขาออกเป็นสีขาวอย่างเงี้ย สี่ใบ ได้มาสี่ใบนะคะเนี่ย สี่ใบ สี่ใบแต่ละใบเขาก็ กัดสีต่างกัน นะคะแปลกดีอ่ะ มันแปลกดี Amazing อ่ะ ครูว่าบอนสีมันเป็นใบไม้ที่ Amazing มหัศจรรย์ wonderful สวยงาม beautiful นะคะ สวยสดงดงามเอาต้นนี้ ตอนแรกคุณครูก็เข้าใจว่าเป็นอัมพร ก็เอาป้ายมาปักซะอย่างดีเลย แล้วก็พูดว่าเอออัมพร แต่พอมาดูในช่อง YouTube ของใครก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะคะ เออเขาบอกว่าอัมพร มันต้อง อัมพรมันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคะ นะคะเอาครูจะย้ายข้างก็ไม่ถนัด มันไม่ใช่อะค่ะ คุณครูก็เลยเอาป้ายออก แล้วก็รอดูว่าจะมี ท่านใดที่จะเสนอชื่อให้คุณครูบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะคะช่วยกรุณาบอกชื่อหน่อย ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย เขาชื่ออะไร คุณครูอยากทราบอะค่ะ จะได้มาเขียนป้ายได้ถูกต้อง นะคะ พยายามส่องดูส่องดูก็ยังไม่เจอชื่อสักที เนี่ยค่ะลักษณะอย่างนี้ค่ะ ก็พอจะบอกชื่อได้นะคะ สำหรับท่าน ผู้เลี้ยงเอ่อเลี้ยงบอนสีนะคะ กรุณาบอกชื่อให้คุณครูน้ำใจทราบหน่อยค่ะ คุณครูจะได้เขียนป้าย ป้ายชื่อนะคะได้ถูกต้อง นะคะ มิตรไมตรีก็โตแล้วนี่ค่ะ ก็สวยงาม นกกระทา กระถางนี้ก็ใบใหญ่ดีนะคะนกกระทา ใบใหญ่ดี นะคะ แต่ที่ครูผิดหวังมากก็คือเจ้าจักรพรรดิตัวน้อยของครูเนี่ย ผิดหวังที่ว่าเขาไม่โตเหมือนกับต้นอื่นนะคะ ก็ได้แค่นี้ละค่ะโตได้แค่นี้ แต่ที่ครูกำลังจะเริ่มดีใจแล้วก็ thank you เขาก็คือเขาเริ่มออก นี่ไง ออกหนึ่งใบแล้วค่ะ เอาไว้ลุ้นกันต่อไปออกหนึ่งใบแล้ว นะคะ ม่วงมงคลก็ได้แค่นี้ละค่ะ สามใบ นะคะ พระพันวษา พระพันวษา ก็ใบเริ่มใหญ่โตแล้วค่ะ นะคะ กบเลือดนะกบเลือด เริ่มสวยแล้วก็ได้แค่สามใบแล้วค่ะ ตัดใบแก่ทิ้งไปหนึ่งใบ หงสุวรรณนี่ไงเริ่มกัดสี ใบที่สี่ นะคะ ครูเด็ดทิ้งไปหนึ่งใบไม่งั้นก็จะเป็นห้าใบ เด็ดทิ้งไปหนึ่งใบก็เหลือสี่ใบ แล้วใบ ล่าสุด นะคะนี่ค่ะใบล่าสุด สวยงาม เนาะ เนี่ยเริ่มกัดสีแล้วใบล่าสุด เนี่ยสีแดงๆจุดๆนะคะเริ่มกัดสีสวยแล้ว อ่า ขึ้นไปชมต้นนี้หน่อย ต้นนี้สวยเชียว นะคะยังยกให้เป็นนางเอกของมุมนี้อยู่ แอบส่องชื่อสิ ยอดมงกุฎเนาะยอดมงกุฎ นะคะยอดมงกุฎยกให้เป็นนางเอกของมุมนี้ของคุณครู นะคะ อันนี้ก็ผีเสื้อ ผีเสื้อชมพู ก็ได้หลายใบอยู่นะ นะคะสองใบหลบอยู่ข้างหลัง สองใบนี้หลบเออโชว์อยู่ข้างหน้า โอ้โหสู้กันอยู่สองใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ผีเสื้อชมพู ได้มาสี่ใบ นะคะ สวยไหมสวยไหมออก นะคะ มุมนี้คุณครูก็มีหลาย หลายต้นแล้วนะ กำลังรออีกสองต้น เมื่อไหร่จะมาวันนี้จะมาไหม ดูเบญจรงค์ใช่ไหมคะเบญจรงค์ ตอนแรกได้มาใบเดียวนะ ใบที่ไม้ปักไว้นะคะ แล้วก็คุณครูก็มาลงกระถาง ก็ได้ใบใหม่ สมใจ สวยงาม และกำลังจะให้อีกหนึ่งใบ นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะต้นนี้ นะคะ ใช่เบญจรงค์ไหมคะ คอมเมนต์ได้นะคะ พูดคุยกันเลย บอกคุณครูด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง นะคะ ท่านผู้รู้บอนสีทั้งหลาย ถ้าแวะมาชมช่อง YouTube ของ คุณครูน้ำใจนะคะ ช่วยกรุณาบอกชื่อให้คุณครูมั่นใจหน่อยค่ะ ใช่เบญจรงค์ไหมอ่ะ เขาให้มาคุณครูก็ ไม่ทราบนะคะ พยายามศึกษาดูอยู่ อันนี้เขาก็ให้มาอีก โอ้ยต้องขอบคุณมากเลย นี่ แตกอีกหนึ่งใบ โอ้ย สุดยอด ว้าย โดนอะไรแทะเนี่ย ตายแล้วหนอนมาแทะ เสียดายจัง ไปรูโหว่เลย มันมาแทะตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณครูเช็คดูทุกวันนะเนี่ย ตายแล้ว ใบกำลังจะนั่นจะงาม อือหือ หน้าฝนนี่หนอนมันเริ่มมาเนาะ อืม อันนี้ก็ไม่รู้ชื่ออะไร มีอยู่ใบเดียว นะคะ ตรงนี้ก็ สาวน้อยปะแป้งนะคะ คุณครูมีสองกระถางละ สาวน้อยปะแป้ง อันนี้ยังกระถางน้อยๆอยู่ นะคะ แต่สาวน้อยปะแป้ง กระถางข้างในอ่ะต้นจะโต นะคะ ต้นจะโต มุมนี้ก็จะเป็นบอนสีต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆไม่โตสักที เนี่ยค่ะ บลูเบอรี่สตาร์ก็ไม่โตสักที ต้นเล็กๆอยู่เนี่ย ต้นอื่นเขาก็พยายามจะแข่งกันโตแล้วค่ะ นะคะ ครูไม่มีอะไรจะอัปเดตแล้วก็อัปเดตบอนสีนะคะ <laughs> ความสุขของคนแก่เนาะอย่าถือสา ครูก็จะถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึก ไว้ดูยามแก่ยามเฒ่านะคะ อ่าหลานชายตื่นละเรียกย่าละ นะคะ เออตุ๊กตาตัวน้อยนั่งเฝ้าไปนะลูกนะ Good morning.
Good morning, Grandma.
โอ้โห Good morning grandmother โอ้โห How are you this morning? How are you this morning, Hede?
สบายดีไหมครับ สบายดีตอบว่าไงลูก Very well,
ไม่ได้เบล
thank you.
Thank you.
<laughs> หลานชาย หลานชาย หลานชายตื่นมาแล้ว
หางใกล้ตื่นมาสิ
อ่า hello hello ตุ๊กตาของย่าหน่อยลูก
ให้ตุ๊กตาของย่ามี
Hello อ่ามีกี่ตัว
มือ
How many how many dolls?
Three.
Three, three. One, two, three.
Yeah. No, no.
อะไร no no
We, we.
อ๋อ มีอีกเหรอ โอเค
Five.
Five โอเค thank you นะคะ โอ้โห หลานชาย สุดยอดเลย ย่าบอกว่าสาม เขามองไปข้างบน เขาบอกมีอีก มีอีก five and this and this one,
Two,
two
three, four, five.
and three. Two plus three equal
Eagle fly.
five equal five เก่งไหมล่ะหลานชายคุณครู อืม เข้ามายุ่งแล้วค่ะ เข้ามายุ่งวุ่นวายแล้วค่ะ คุณครูน้ำใจก็คงจะต้องยุติวิดีโอ เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่แวะเวียนมาชมให้กำลังใจคุณครูนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข อยู่กับบ้านนะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ ดูต้นไม้เลี้ยงต้นไม้กันไปนะคะ Happy มีความสุขอะ Happy Sunday Happy Sunday Happy Sunday มีความสุขในวันอาทิตย์กันนะคะ bye bye ลาก่อนนะคะ See you again พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ